สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมคะ Weekly ซี ทรี ในสัปดาห์นี้มาดูแก็ดเจ็ตน่ารักน่ารักกันดีกว่าซีขอนำเสนอนาฬิกาข้อมือที่ได้ชื่อว่าเป็นนาฬิกาข้อมือที่ฉลาดที่สุดในปี สองพันสิบสาม ค่ะ งานนี้เก็บตกมาจาก ซี อี เอส สองพันสิบสาม ค่ะ มันคือนาฬิกาข้อมือที่ต่อกับ iPhone หรือ Android Phone ได้ค่ะ ตัวนี้มีชื่อว่า Pebble Watch พอเชื่อมต่อไว้เวลาเราออกไปวิ่งจ็อกกิ้ง ขี่จักรยานหรือทำกิจกรรมอยู่ แล้วมีสายเข้ามีข้อความ อีเมลจะมาแจ้งเตือนบนหน้าจอนาฬิกาให้เราไม่พลาดการติดต่อค่ะ แค่นี้ก็ถือว่ามีนาฬิกามือถือหลายตัวทำได้ไม่ยาก แต่ความเจ๋งของนาฬิกาเรือนนี้มี สอง ข้อค่ะ ข้อที่ หนึ่ง มันขายได้กว่า สามร้อย ล้านบาท หรือขายได้มากถึง แปดหมื่นห้าพัน เรือน ตั้งแต่ยังไม่ผลิตด้วยซ้ำ พอเริ่มต้นมาจากไอเดียนักศึกษาวัย ยี่สิบหก ปี ที่เอาไอเดียเจ๋งของตัวเองไปโพสต์บนเว็บไซต์เพื่อการระดมทุน แถมไอเดียนาฬิกา e-ink ตัวนี้ยังโดนใจถึงขนาดเป็นอันดับหนึ่งที่มีคนให้เงินสนับสนุน ว่าง่ายๆ จ่ายเงินซื้อก่อนตั้งแต่ยังไม่ผลิตด้วยซ้ำค่ะ ข้อที่ สอง เทคโนโลยีบนตัวนาฬิกา อย่างจอที่เป็นเทคโนโลยี e-ink เหมือน Kindle ประหยัดพลังงานมากค่ะ แต่ขณะเดียวกันก็เปลี่ยนดีไซน์หน้าปัดจอได้อย่างหลากหลายด้วยการเป็นเพื่อนกับโทรศัพท์มือถือของเราทำให้มันทำอะไรได้หลายอย่าง ไม่ว่าสำหรับนักปั่น มันจะทำหน้าที่เป็นคอมพิวเตอร์บนจักรยาน ด้วยการต่อกับ จี พี เอส บนมือถือเรา ให้ขึ้นความเร็วในการปั่น ระยะทางไปจนถึงข้อมูลลู่สำหรับนักกอล์ฟ มันสามารถบอกระยะทางถึงหลุมได้ เว็บไซต์ไอทีชื่อดังที่สหรัฐหลายแห่ง เลยยกให้เป็นนาฬิกาข้อมือที่ฉลาดที่สุดในปี สองพันสิบสาม นี้ซะเลยค่ะ ช่วงนี้เราไปดูรวมข่าวไอทีเด่นในรอบสัปดาห์กันค่ะ หุ้น Apple ตกฮวบ สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ เพราะนักลงทุนไม่ปลื้มผลประกอบการไตรมาสล่าสุด ราคาหุ้นริม พุ่งระดับสูงสุดรอบ สิบสาม เดือนหลัง ซี อี โอ เผยความเป็นไปได้จับมือพันธมิตร ลุยกลยุทธ์ใหม่รับแผนเปิดตัว BlackBerry สิบ สามสิบ มกราคมนี้ แต่คุณผู้ชมก็อย่าลืมสิ่งสำคัญของการมีนาฬิกาไปนะคะ ถึงแม้จะมีนาฬิกาไฮเทค แต่ถ้าไม่ตรงต่อเวลานาฬิกาก็หมดความหมายค่ะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
กีฬา